คลิปนี้เรามาหั่นเมล่อนให้สวยงามแบบมีที่จับกันนะคะ เริ่มจากหั่นหัวท้ายออกก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็แบ่งครึ่งลูกนะคะ แล้วก็นำครึ่งแรกเนี่ยมาแบ่งเป็น 3 ชิ้นนะคะ เทคนิคคือแนะนำให้ตั้งรูปแบบในคลิปก่อนที่จะผ่านะคะ จะสวยกว่าค่ะ เพื่อป้องกันเวลาที่มีดไปเกี่ยวกับเม็ดแล้วไปสัมผัสกับเนื้อเป็นรอยยาวคล้ายแมวข่วนไม่สวยค่ะ เมื่อได้ 3 ชิ้นตามต้องการแล้วนะคะ เราก็นำมาฝานไส้ออกค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆพลิกด้านค่ะมาจัดการกับด้านส่วนเปลือกนะคะ เพื่อนๆจับอย่างเบามือนะคะ เพื่อป้องกันให้ไม่ให้เขาเละ แล้วก็แนะนำให้ใช้เมล่อนที่เนื้อไม่สุกจนเกินไปนะคะ โดยให้สังเกตที่ขั้วเมล่อน ไม่ต้องเอาขั้วที่เหี่ยวมากมาทำนะคะ จะเละค่ะ แล้วก็จากนั้นให้เพื่อนๆแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ โดยที่ตรงกลางเนี่ยเราจะไม่ฝานออกค่ะ เพราะจะทำเป็นที่จับ เราจะฝานเฉพาะด้านข้างทั้งสองนะคะ เพื่อนๆดูจากในคลิปประกอบไปด้วยกันนะคะ พอฝานเสร็จเรียบร้อย เราจะมีเปลือกตรงกลางเหลืออยู่ จากนั้นนะคะก็ให้ใช้มีดเนี่ยหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน กะให้ดูว่ารับประทานง่ายนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้กับส่วนที่เหลือเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะก็หั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมเลยฝาน แล้วก็แบ่ง 3 ส่วนอย่างที่บอกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาจัดการกับส่วนด้านข้างอย่างนี้ค่ะ เอามีดค่อยๆฝานออกนะคะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ ทำอย่างเบามือเพื่อไม่ให้เขาช้ำนะคะ เมล่อนเนี่ยก็คงเป็นผลไม้ที่ถูกใจใครหลายคนนะคะ ใหม่ละไปถามกับแม่ค้ามาว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างสีเขียวกับสีส้มนะคะ แม่ค้าเนี่ยก็บอกว่าถ้าสีส้มเนี่ยจะมีความกรอบมากกว่านะคะ ส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลกว่านะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าใครชอบแบบไหนนะคะ พอหั่นครบเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาจัดใส่จานค่ะ หรือจะใส่กล่องแช่เย็นก็ได้นะคะ แล้วค่อยนำมารับประทานก็จะอร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งฝาน ค่อยๆฝานแบบนี้ค่ะ จริงๆเปลือกสีเขียวเนี่ยกรอบดีนะคะ ใหม่ก็จะพยายามให้ติดนิดนึงเพื่อเป็น texture นะคะ เวลาทานแล้วอร่อยดี เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆฝานไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆหั่นระวังมือนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วเรียบร้อย เราจะไปแช่เย็นก่อนรับประทานก็ได้ หรือจะเสิร์ฟเลยก็ได้นะคะ วันนี้ก็นำความรู้แบบแม่บ้านเนี่ยมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ